มาดูเรื่องของการช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชมครับเธอเป็นโรคอ้วนถามว่าอ้วนเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ไม่เยอะหรอกครับสามร้อยกิโลกรัม
โอ้ย
แล้ววันดีคืนดีปรากฏว่าเธอหายใจไม่ออก
ค่ะ อืม
แน่นไงหายใจไม่ออกเป็นแผลกดทับอะไรด้วยพ่อแม่ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยแต่การจะมาช่วยเคลื่อนย้ายเธอที่น้ำหนักสามร้อยกิโลกรัมไปโรงพยาบาลไม่ใช่เรื่องง่ายครับ นี่มาครับผู้ชมต้องใช้หลายคนเลยกู้ภัยอาจจะไม่พอต้องขอพลเมืองดีชาวบ้านช่วยยกเตียงหน่อย
ต้องเอาออกไปทั้งเตียงแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคือคือการจะพยุงตัวเธอออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่แล้วคุณผู้ชมสังเกตนะข้างๆอ่ะนั่นคือผนังบ้านเนี่ยถูกพังก่อนแล้วนะคะ
ไม่งั้นเอาเตียงออกไม่ได้
ต้องทุบ ต้องทุบถึงจะขนาดพอเตียงออกมาได้
ต้องทุบ
ค่ะ
เนี่ยครับต้องมาช่วยกันยกแบบนี้แล้วไม่ใช่จริงๆไม่ใช่มีแค่แรงคนอย่างเดียวจะมีภาพต่อไปให้เห็นด้วยคุณผู้ชมเป็นบ้านหลังหนึ่งในตำบลสามไถอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วเห็นไหมบนเตียงนอกจากเธอที่น้ำหนักกว่าสามร้อยกิโลกรัมแล้วก็มีถังออกซิเจนอยู่ด้วย
ค่ะ
เนี่ยนะครับพยายามดึงออกมาขนย้ายเตียงยกเตียงออกมาจากห้องนอนแล้วบางบางจุดมันแคบใช่ไหมอย่างที่คุณบีบอกไปพอแคบมันต้องรื้อประตูห้อง
เนี่ย
ต้องพังฝาผนังของบ้านบางส่วนด้วยจะได้เอาเตียงออกมาได้นะครับพอเอาออกมาถึงหน้าบ้านเสร็จคุณผู้ชมขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อ
ไปยังไงคะ ไปยังไง
ต้องใช้ลวดสลิงครับ
ค่ะ
ดึงที่หัวเตียงอ่ะลากขึ้นไปบนรถสไลด์นี่นี่นี่จังหวะเนี้ย
โอ้ค่ะ
นี่มีสายสลิงด้วยเห็นไหมต้องลากขึ้นไป บนรถสไลด์ครับ
แล้วถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ย คือเตียงเหล็กด้วยไหมเนี่ย ลักษณะเนี่ยมันหนักนะ
หนักหนักด้วยเนาะ
หนักกับเตียงด้วยแต่เจ้าหน้าที่น่ารักจังเอาพงเอาผ้ามาบังแดดบังอะไร
เออเป็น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 เตียงเหล็ก เออนี่ดูสิคะ
สิ
ให้อะดูสิ
เจ้าหน้าที่ น่าจะเป็นพยาบาลหรือเปล่าไปด้วยเลย
แล้วก็ต้อง ครับ
โอ้
ค่ะ
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
น่าจะประมาณเกือบสามร้อยเลย
ตอนเนี้ยเหรออืมแล้วทำไมมันอ้วนอ้วนอย่างเงี้ย
ก็ ว่าไม่รู้ว่าอยู่ดีๆถามว่าบวมแล้วก็เดินไม่ได้เลย
เหรอ ไม่เราอ้วนมานานนี่เนี่ย
หนูหนูอ้วนหนูเป็นเด็กอ้วนตั้งแต่เด็กแล้วนะ
อ๋อ ตอนนี้เราลุกไปไหนก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วนี่เป็นอะไรอ่ะหายใจไม่ออกเหรอหรือไง
ก็หายใจติดขัด
อ๋อ
อุ่นน่าเห็นใจ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงพี่นักข่าวถามทำไมถึงอ้วนอ่ะดิฉันขอตอบแทนได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
กินค่ะ
ไม่ใช่อย่างเดียวด้วยไม่ไม่ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้
ฮะ ไม่ถ้าเป็นดิฉันไงถ้ากินค่ะ
อา
ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้
แต่ว่า น่าเป็นห่วงเธอเพราะว่าเธอเธอเป็นโรคอ้วนตั้งแต่เด็ก
อ่าใช่บางทีมันเกี่ยวกับเรื่องพันธุกรรมเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนใน
ก็นี่
ๆใช่
ร่างกายหลายอย่างนะ
อืมบางคนก็บอกว่าเขาเนี่ยถ้าบางคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเนี่ย ยังไม่ได้กินอะไรเท่าไรเลยนะ มันอ้วนน่ะร่างกายฮอร์โมนด้วยอะไรด้วย
ก็เหมือนที่
มันเป็นโรคอะ
เป็นโรคเป็นโรค
เอาจริง ๆเหมือนที่คนบอกอะ ฉันเนี่ยแค่หายใจก็อ้วนแล้วอะ อันนี้ไม่เกินจริงนะ
อืมใช่
สำหรับบางคนนะ
ค่ะ
ต้องรักษานะครับ และพ่อแม่ของเธอว่าลูกสาวอายุ สามสิบหก ปี เป็นโรคอ้วนมาตั้งแต่เด็กอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้อยากเป็นแบบนี้
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่ากินเยอะแล้วอ้วนไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ
น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วนอนติดเตียงน้ำหนักเพิ่มตอนนี้หนักกว่า สามร้อย กิโลกรัมไปแล้ว แล้วผลที่ตามมาเรื่องของการหายใจติดขัด มันก็มีแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมีเรื่องของภาวะแผลกดทับด้วยครับ
อันนี้น่าห่วง
พ่อแม่บอกเป็นห่วงลูกสาวมาก แล้วจนมาถึงวันนี้ที่มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกแล้วดีใจมากเลยนะครับที่ลูกสาวได้รับความช่วยเหลือส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
โอ๊ยหวังใจมาก
ค่ะ
ๆ เลยว่าเธอจะดีขึ้นนะ อายุแค่ สามสิบหก ปีเท่านั้นเองค่ะ
ขอให้ทุกอย่างเนี่ย ขอให้การรักษาทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
อืม
อืม
นะคะ จะได้ คือประเด็นที่สำคัญคือจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นึกออกไหมคะจะได้เดินเหินได้อย่างน้อย
ค่ะก็ อืม
ๆ นั่งได้อะไรได้นะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามผลการรักษาต่อจากนี้อาจจะต้องใช้เวลานานหรือยังไงไม่รู้แหละ ก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ หวังว่าวันหนึ่งจะได้เห็นเขาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น
อา มีความหวังแหละ เพราะก่อนหน้านี้เคยมีหลาย
ใช่ๆ
ๆ เคสที่รักษาจนหายจากอาการกลับ
ค่ะ
ครับ
มาผอมหุ่นดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
หวังว่าเธอเองก็จะเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะคะ
อา
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ